สวัสดีครับพบกับผมมานพินและ feelthai.blogspot.com นะครับ ตรงหน้านี้ก็คือไข่ดาวอาหารเช้าตามบุฟเฟ่โรงแรมนะครับ ก็เนี่ยครับวิธีทอด คือ อย่างที่เรียนให้ทราบก็คือเป็น channel แนะนำการเดินทางนะครับหนึ่งในวิถีชีวิตของคนเดินทาง ฮะไม่ว่าทำงานหรือว่าอะไรก็คือบุฟเฟ่อาหารเช้าตามโรงแรมตามรีสอร์ทนะครับ แล้วก็สิ่งที่เราจะเจอก็คือโดยมากก็เนี่ยไข่ดาวกลมๆนะฮะไข่ดาวกลมๆแบบเนี้ย บางที่อาจจะเป็นรูปหัวใจก็แล้วแต่ว่าจะใช้แม่พิมพ์เป็นแบบไหนเป็นรูปดาวก็มีนะฮะ นี่ครับก็ทอดกันแบบนี้ครับ ทอดแบบนี้ฮะเหมือนกับทำขนมครกหยอดแล้วก็ตอกลงไปทีละอันทีละอันนะครับ แล้วมันก็จะค่อยๆสุกนะฮะ แบบนี้มันก็จะสุก ด้านล่างขึ้นมาแล้วก็ไข่ดาวข้างบนเนี่ยก็ยังเป็นแบบไข่ดาวแบบไม่สุกนะฮะ ซึ่งเป็นส่วนใหญ่จะเป็นแบบที่นิยมมากกว่าสุกสองด้านนะครับเพราะด้านหนึ่งผมว่า ก็คือว่าหน้าตามันจะน่าทานกว่าด้วยครับ นี่ครับก็ให้เห็นทอดแบบนี้ครับบางคนตื่นสายมา เห็นมีไข่ดาวเต็มถาดอยู่แล้ว แต่ว่าที่มาที่ไปมันเป็นแบบนี้ครับ นี่คือตอนทอดตอนแรกเลยนะฮะตอนหลังเขาจะแบบอาจจะมาทอดเสริมบ้าง หรือบางทีเขาทอดอยู่ข้างในไม่ให้เราเห็นนะฮะแล้วก็เอาใส่ถาดออกมาเรียงเรียงเรียงกันครับ ก็เก็บ คลิปมาให้เห็นนะครับนี่เริ่มสุกแล้วครับเริ่มสุกแล้วเขาจะปล่อยอย่างเงี้ยครับแล้วพอยกแม่พิมพ์ออกปุ๊บก็เรียบร้อยครับได้ไข่ดาว แบบกลมๆเห็นในบุฟเฟ่อาหารเช้าทั่วไป